กลับเข้ามาในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับกับรายการข้าคือคนไทยนะครับซึ่งแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะครับผมเชื่อว่าเธอเป็นผู้หญิงที่หลายๆคนเนี่ยกำลังรอที่จะพบกับเธอแล้วรอที่กำลังจะรับรู้เรื่องราวนะครับว่าเธอไปทำอะไรให้กับคนไทยและชื่อเสียงของประเทศไทยในเมืองนอกผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นไทยอยู่ในตัวเองทั้งสิ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปพบกับเธอคนนี้กันเลยครับคุณไก่อูกัสสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะก๊อปปี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับ ครับพี่ไก่ต้องขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติกับรายการข้าคือคนไทย
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่ารายการในวันนี้เนี่ยน่าจะได้รับเรื่องราวอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นกับความเป็นคนไทยแล้วก็ ความเป็นผู้หญิงไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับเมืองนอกนะฮะในที่เมืองนอกให้กับประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อือฮึ
เรามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่านะครับพี่ไก่ว่าผมเชื่อว่า หลายๆคนนะฮะหลายๆคนที่อยู่ในเมืองไทยเองเนี่ยนะครับได้ยินชื่อเสียงนะฮะหรือว่าได้ยินชื่อว่าไก่อูกัสนะฮะแต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยพบเจอหน้าตานะฮะหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไก่อูกัสหน้าตาเป็นอย่างไรและเป็นยังไงแต่มีกลุ่มหนึ่งพี่ไก่
ค่ะ อือฮึ
กลุ่มเซเลบกลุ่มดาราในช่วงเวลานั้นเนี่ยทุกคนต้องรู้จักไก่อูกัส
ค่ะ
จริงๆแล้วไก่อูกัสเป็นคนยังไงครับ
จริงๆ ตัวตนของพี่ไก่นะ
ครับ
เป็นคนง่ายๆติดดินแล้วก็เป็นคนที่เป็นกันเองมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแต่ก็ เขาเรียกว่า ยโส
อืม
จองหอง
อืม
แล้วก็อวดดี
อืม
อันนั้นตัวตนของพี่เลยอือฮึ
ถือว่าถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดเรามาพูดตรงนั้นถือว่าเราก็มองว่าไก่อูกัสคือเก่ง คิดว่าตัวเองเก่งในการที่มีนิสัยในการยโสหรือว่าอวดดีตรงนั้น
<laughs> ชอบจังเลยคำถามนี้นะ ไก่อูกัส ถ้าพูดถึงคำนี้พี่ไก่คิดว่า พี่ไก่งดงามในวิชาชีพของพี่ และแข็งแกร่งหยัดยืนมาได้ทุกวันนี้ เหมือนฝ่า พายุ ฝ่าแดดฝนลมแรง เติบโตมาเหมือนกุหลาบกลางทะเลทรายพี่ไก่เปรียบตัวเองแบบนั้นนะ
คิดว่าออกแบบเสื้อผ้ามา คนอื่นชอบไหมครับ
พี่ไก่ว่างานพี่ไก่ ลูกค้าของพี่ไก่
ครับ
ถ้าเกิด อูกัสมีความเป็น unique นะ
อืม
ใครได้เสพหมายถึงได้เสพอูกัส
ครับ
ก็คือได้เสพงานศิลป์
อืม
บนศิลปะบนเรือนร่างเลยนะ
ครับ
พี่ไก่ meaning ไว้อย่างนั้นเลยนะ
อืม
ศิลปะบนเรือนร่างใครใส่ไปจะรู้สึกภูมิใจอย่างก๊อปปี้เนี่ยพี่ไก่ออกแบบให้อยู่เป็นพิเศษ
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
เพราะว่าให้เข้ากับ your personality ถูกต้องใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรหลาย ๆ อย่างก็แล้วแต่มันออกมาจากตรงนี้
อืม
จากจิตวิญญาณพี่ แล้วก็เห็น
ครับ
character ของก๊อปปี้พี่ไก่เลยอยากทำเลยอยากออกแบบให้
อืม อืม
ไม่อยากทำชุดที่สองอ่ะ พี่ไก่เป็นที่หนึ่งเพราะฉะนั้นพี่ไก่ต้องเป็นที่หนึ่งอ่ะ
อืม ครับ อืม
จะเป็นที่สองได้ยังไง เพราะฉะนั้น อูกัสคือความเป็น unique คุณได้ซื้อศิลปะบนเรือนร่างไปอยู่ในตู้
ครับ อืม
ซึ่งพี่ไก่ว่ามันคุ้มค่านะ
อืม
ใส่ไปแล้วไม่ใช่งานโหลไม่ใช่งาน mass
ครับ
เดินไม่เดินชนใครค่ะ
อือฮึ
พี่ไก่เคยคิดว่าเฮ้ยแบบถามตัวเองเหมือนกันนะ จะจัดแฟชั่นโชว์
อืม
ทุก ๆ เดือนแบบนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวมีสปอนเซอร์นู้นนี่นั่นเข้ามา
ครับ
เฮ้ยมันทำมา3 ปีมันเริ่มไม่ท้าทายแล้วตัวเอง
ครับ อ้อ
มันไม่ท้าทายแต่เหมือนพระเจ้านะเขาจัดสรรมาแล้วว่าเราควรทำอะไร
ครับ อืม ครับ อืม
ก็อยู่ดีๆก็มีต่างชาติมาติดต่อ มีลูกค้าต่างชาติอยู่เรื่อยๆเราก็มีโอกาสไปแข่งขัน
อืม ครับ
ไปเป็นกรรมการไปเจอดีไซเนอร์ระดับโลก
อืม ครับ
คืออะไรหลายอย่างเคยก๊อปปี้เคยสังเกตไหม
ครับ
เวลาถ้าเกิดเราตามหาอะไรบางอย่าง
อืม
มันดูลำบากมาก
อา
ลองอยู่เฉยๆสิ
ครับ
ถ้าเกิดพี่ไก่เชื่อนะ ถ้าเกิดเรามีบุญบารมีพอกับในสิ่งสิ่งนั้น
อืม ครับ
เขาก็จะ คล้ายๆเคมีมันได้กันอะมันตรงกัน
อืมอืม
มันจะ พระเจ้าจะจับใส่มือเราเองโดยที่ไม่ต้องร้องขอเลยด้วยซ้ำไม่ต้องคุกเข่าขอ
ครับ อืม
เราจะได้มันโดยเขาเรียกว่าดุษฎี
อืม อืม
อือฮึ
แล้วก็มีโอกาส เมื่อเวลานั้นมาถึง
อือฮึ
โอกาสของพี่ไก่ในการเดินทางไปแข่งขันที่ต่างประเทศ
อือฮึ ค่ะบ่อยๆ
อยู่บ่อยๆ
ใช
ใช่ไหมครับตอนนั้น
่
เรามีความมุ่งมั่นและมีความตั้งใจอย่างไรที่เราจะไปแข่งขันที่ต่างประเทศในตรงนั้น
อืมก๊อปปี้รู้ไหมว่า อยากรู้ไหมว่าประเทศแฟชั่นไทยเนี่ย
ครับ อืม
ทำไมไม่เหมือนไม่ติดตลาดโลกแบบฮ่องกง
อะฮะ อาใช่
ไม่เหมือนญี่ปุ่น
ครับ
ไม่เหมือนยุโรป
อืม
ให้พวกเรานี่ให้ฝรั่งมังค่าเนี่ยกำหนดจากซีกยุโรปตีกลับมาทางนี้ทางเรา
ครับอา
เราเป็นทาสของแฟชั่นตลอดพี่ไก่ใช้คำนั้นเลยนะทาสใช้คำว่าทาส
อา ครับ เป็นทาสของแฟชั่น
ใช่ทาสของแฟชั่น
ครับ
รุนแรงนะพี่ไก่ถือว่ารุนแรง
อืม
แล้วเมื่อไหร่เราจะเลิกทาส
อืม
ใช้คำนี้เลยดีกว่า
เมื่อไหร่ไทยจะเลิกทาสในการเป็นทาสแฟชั่น
ทาสแห่งแฟชั่นของยุโรปใส่ได้เหรอบางคนใส่ได้ไหม
อืม ใส่ไม่ได้
มี fur เนี่ยมี
ใส่ไม่ได้ แล้วอะไรที่คิดว่าพี่ไก่จะเอาไปทำให้ต่างชาติยอมรับในแฟชั่นของไทย
รู้ไหมอาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของดีไซเนอร์คืออะไร
ครับ อืม
แต่ละประเทศเลยนะ ที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกนี้
ครับ
ชื่อติด top 5 top 10 รากเหง้าค่ะ
อืม รากเหง้า
รากเหง้าบรรพบุรุษเราเนี่ยแหละ
อืม ครับ คือคนไทยในการที่จะไปแข่งขันกับต่างชาติที่เรียกว่าเป็นดีไซเนอร์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ซึ่งถือว่าเมืองนอกหรือว่าต่างชาติเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดังอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่คนไทยจะใส่หรือจะรู้จักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยอมรับ
ค่ะ อือฮึ ใช่
แต่เมื่อคนไทยหรือว่าผู้หญิงไทยคนนี้คุณผู้ชมครับเป็นหนึ่งเดียวที่ก้าวเข้าสู่เวทีโลกในช่วงเวลานั้นซึ่งเวลานั้นเนี่ยวงการแฟชั่นเองเนี่ย ก็ยังคงเขาเรียกว่ายังคงไม่ ฟู่ฟ้ายังคงเงียบๆอยู่ในช่วงเวลานั้นไหม
ตอนที่พี่ไก่ไปอยู่ดูไบตอนนั้นอยู่ในระหว่างหัวเลี้ยวหัวต่อของกรุงเทพเมืองแฟชั่น
ครับ อืม
ซึ่งมันก็ไม่ successful
อืม
แต่พี่ไก่อะไปโบกธงไทยอยู่ที่นั่นแล้ว
ครับ อืม
ต่อหน้า 45 ประเทศตอนนั้น
ไปโบกธงไทยแล้ว
ใช่ไปโบกธงไทยแล้วไปด้วยทุนของตัวเอง
อืม ครับผม อืม
รัฐบาลไม่เห็นมาส่งเสริมสนับสนุนดิฉันเลย
อืม
นั่นแหละพี่ไก่ไปด้วยทุนของตัวเอง
ไปด้วยทุนของตัวเองก็คือไปเราต่อสู้ด้วยตัวเอง
ใช่ ใช่ เอาเป็นว่าไปจัดแฟชั่นโชว์ที่สมาคมฝรั่งเศส
ครับ
ก่อนไปจัดเนี่ยอาจารย์บอกแล้วว่า คุณไก่ได้ทำเพื่อสมาคมฝรั่งเศสเยอะแยะมาก คนได้รู้จักสมาคมฝรั่งเศส
อือฮึ ครับ
เพราะคุณไก่
อืม
จะเสนอชื่อคุณไก่ไปที่ฝรั่งเศส
ครับ
เพื่อรางวัล Défilé de Mode เนี่ย
อืม
ปรากฏว่า absolutely ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าพี่ไก่เป็นมีงานที่unique
อืม ครับ
ที่สุด
อืม
เป็นงานผ้าไทยค่ะที่พี่ไก่ได้น่าภูมิใจอีก
ครับ เป็นงานผ้าไทยที่ได้ยิ่งภูมิใจขึ้นไปอีก
ใช่ ใช่มาก
อืม หลังจากที่ เรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย เธอก็ได้มีเขาเรียกว่าวิธีการแล้วก็มีความมุ่งมั่นว่าการเป็นดีไซเนอร์เนี่ย ไม่ได้หยุดอยู่แค่เมืองไทยที่เป็นแผ่นดินเกิดแผ่นดินแม่ของพวกเราทุกคนนี่แหละนะครับ แน่นอนครับคุณผู้ชมครับ เรื่องราวยังคงเข้มข้นและยังคงน่าติดตามเป็นอย่างมากว่าผู้หญิงคนนี้ ทำไม เธอถึงคิดว่าผ้าไทย ต้องก้าวไปสู่ โลก เพราะฉะนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามกับรายการข้าคือคนไทยกับผู้หญิงคนนี้ไก่อูกัสสักครู่ครับ